ทุกคน มีอะไรจะบอก ลมฟ้าลมฝนมา มามืดตึ๊บเลย ไม่แน่ใจว่ามันจะตกไหมเนี่ย แต่ว่าเม็ดฝนมันปล่อยๆแล้วล่ะ ดูสิ มามืดจ้ะ จะตกไหมหนอ ถ้าตกก็ ตกแต่ฝนก็พอนะ ลมไม่ต้องเอามา เพราะมารุ่นที่แล้วนี่โรงเห็ดยังไม่ได้ซ่อมเลย ถ้ามารอบนี้ก็คงจะไปหมดแล้วแหละโรงเห็ด ขอแล้วนะ ตกแต่ฝนก็พอแล้วนะ รุ่นที่แล้วที่มันตก โรงเห็ดสองโรงตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ยังไม่ได้ซ่อมเลย คิดดูเถียงที่อยู่อ่ะ มันเล็กๆแค่นี้มันจะกันฝนอะไรได้มาก มันเปียกหมดเลย รอบนี้ก็ขอละ ไม่เอาแล้วนะฝน มาแต่ฝนเถอะ ลมนี่ขอ ไม่เอา กลัว ตอนแรกก็ขึ้นไปหลบอยู่ข้างบนหรอกที่มันมาเมื่อรุ่นที่แล้วเนี่ย พอฝนมาปั๊บ ลมแรง ขึ้นบ้านไม่ได้ลงบ้านเลย มีแต่แฟนอยู่บนบ้าน นิดลงมาอยู่ใต้ถุนจนว่าฝนสงบ ลมสงบถึงได้ขึ้นไป เช็ดถูบ้าน ใบไม้เต็มบ้านไปหมดเลย เนี่ยถ้าลงมารุ่นนี้อีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยเลยนะเนี่ยถ้ามันมาแล้วเอาลมมาด้วย เพราะว่าตรงที่อยู่เนี่ย มันเป็นบ้านเก่าของ พี่สาว แกมาอยู่เลี้ยงงัว แล้วตอนนี้แกไม่ได้อยู่แล้วไง แกเข้าไป ในบ้าน ตอนนี้แกขายของ ตรงนี้ก็ไม่มีใครอยู่แล้ว ปล่อยทิ้งร้างไว้ไม่รู้กี่ปี เนี่ยโรงเห็ด มันยุบลงมาหมดเลยอ่ะผ้าบงผ้าใบมันขาดหมดแล้วอ่ะ ถ้ามารอบนี้นี่ก็เรียบร้อยอ่ะหมดอ่ะ เนี่ย ถึงได้พูดอยู่นี่ไงว่าพอเถอะ ขอแต่ฝนนะ ลมไม่เอา เนี่ยโรงนู้นก็หมดเลยดูดิ ถึงกับแรงไม่แรงก็คิดดูนะว่า ผ้าใบขาดอะ ทากาไว้หลุดหมดเลย หลังคาก็รั่ว ถ้าลงทุนอีกรอบนี้ก็คงอีกนานนะกว่าจะได้มาลงทุนซ่อมใหม่ เพราะหมดแล้วเนี่ย ข้างบนก็ขาดหมดแล้ว มันทะลุจนหมดแล้วอะ เนี่ยถ้าตกอีกนะก็โอ้โห ตกตกแต่ฝนเถอะ ยอม จะมีแสงฟ้ามั่งเสียสายฟ้า หรือว่าฟ้าลงฟ้าร้องอะไรไม่ว่าเลยขออย่างเดียวไม่เอาลม กลัว เพราะที่เขาทำเอาไว้รุ่นที่แล้วนี่ยังไม่ได้มาซ่อมเลย ถ้าครั้งนี้อีกเรียบร้อย ดูสิเนี่ย มันลอกมันมัน มันฉีกมันขาดไปเลยอะรุ่นที่แล้วเนี่ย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  ที่ตกครั้งก่อน เนี่ย หลังคาทะลุหมดแล้วเนี่ยเนี่ย มันทะลุอะ คือมันต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยเปลี่ยนยกชุดเลย เพราะว่าไม่งั้นแล้วมันจะเก็บความร้อนไม่อยู่ ดูสิ ถ้ามันควบคุมอุณหภูมิไม่ได้มันเห็ดมันก็ไม่ออก เห็ดฟางถ้าปลูกขึ้นชั้นแบบนี้ก็ควบคุมอุณหภูมิยากเหมือนกันนะ เนี่ย นี่มันโยกเอาจนไม้ไผ่หักหมดเลยอ่ะ มันโยกเอาจนว่าโครงข้างบนมันหักเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวพาไปดูโรงนู้นโรงนู้นอาจจะเสียหายเยอะกว่าเขาเพราะโดนเต็มๆเลย <coughs> โอ้ยวันนี้อยู่เถียงคนเดียวด้วย แฟนไม่อยู่ เนี่ย เนี่ยโรงเนี้ยจะเสียหายมากกว่าเขา นี่ไง โรงเนี้ย เห็นไหมว่ามันขาดหมดเลย โรงเนี้ยเชื้อเห็ดอ่ะเพิ่งลงไปเก็บได้แค่ครั้งเดียวเอง ธรรมดามันต้องเก็บได้ถึงสามครั้ง โชคดีนะว่าโรงนี้ที่ทำไปแล้วน่ะมันได้กำไรแล้ว มันได้กำไรค่าโรงเห็ดค่าเชื้อเห็ดค่าขี้มันแล้ว เราก็เอา กำไรจากตรงเนี้ยไปทำโรงนู้น โรงนู้นพอเราลงเชื้อเห็ดเสร็จ ไม่ประสบผลสำเร็จคือโดน มันช่วงหน้าหนาวเห็ดไม่ออกควบคุมอุณหภูมิไม่ได้ โรงนู้นขาดทุน พอโรงนู้นขาดทุนไม่เท่าไหร่โรงนี้ก็มาเป็นอย่างนี้อีกเนี่ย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 มันน่าช้ำใจไหมล่ะ ไม่ดีเลย ตั้งใจว่าจะกลับมาบ้านแล้วก็จะมาลงทุนทำนู่นทำนี่เนี่ยเงินก้อนทั้งหมดที่เราเอามาทำ กลัวมากเลยในฝนเนี่ย ขอละขอแค่เม็ดฝน พอลมไม่เอากลัว หมดเงินลงทุนไปเยอะมากเลย งั้นคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ตอนนี้เผชิญกับ ฝนกับ ลมก่อนไม่แน่ใจว่ามันจะมีลมมาไหม เดี๋ยว ถ้ายังไงเดี๋ยวจะกลับมาถ่ายให้ดูอีกครั้งนะคะบ๊ายบาย อ่าพี่น้อง ทุกคน <coughs> จะพามาดูหลังที่ฝนตกไปแล้ว รอดค่ะ ฝนแรงลมแรง ฟ้าก็แรง โชคดีรอดค่ะไม่โดนลม แต่แฟนบอกว่าตอนที่เขา ผ่านมา <coughs> ผ่านมา แฟนบอกว่ามันมี ต้นไม้ล้ม ตรงทางที่เขาขับรถมา แฟนว่าในในหมู่บ้าน ลมแรงมากเลย แฟนเข้ามาเอารถเข้ามาจอดไว้ ไปจะพาไปดูผล จากที่ฝนตกไปแล้ว เดี๋ยวพาไปกระทุ้งเอาน้ำออกจาก หลังคาโรงเห็ดด้วย เพราะว่าน้ำมันขัง เนี่ยค่ะ ผลของฝน มันมีลมอยู่ มันเข้าช่องนี้แหละเข้าช่องที่โรงเห็ดโรงนั้นตั้งอยู่ แต่ก็ไม่แรงเท่าไหร่ แต่ก็ เถียงตรงนี้ก็โยกเหมือนกัน มาดูที่นั่งเล่นของเขาอะผ้าใบขาดไปแล้ว แฟนเอารถมาจอดไว้ วันนี้ก็ เพิ่งกลับมาจากไปซื้อของทำห้องให้ลูก เดี๋ยวพาไปเอาน้ำออกจาก หลังโรงเห็ดก่อน ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ก็ไปเอาออกสักหน่อย ถืออาวุธมาด้วย อืม อ่าโชคดี โชคดีไปหน่อยหนึ่งมั้ง อุ้ยตายละอันนี้มีน้ำต้องเอาออก ว่าเดี๋ยวหัก เพราะว่าเดี๋ยวมันหัก เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวเอาน้ำออกจากหลังคาโรงเห็ดก่อนแป๊บหนึ่ง จ้า นี่เอาออกละ เดี๋ยว ไปดูทางอื่นอีกว่ามันยังมีน้ำอีกไหม ต้องเอาออก ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วผ้าใบมันจะเสียมากไปกว่านี้ โอเคค่ะ หมดละ เรียบร้อย โชคดีไป ฝนตกไม่นาน ตกแป๊บเดียว แต่ก็มาแรงเหมือนกัน ลงนู้นก็ ต้องไปเอาน้ำออกเหมือนกัน ไป เดี๋ยวพาไปดู พัดเอาสายไฟหล่นลงมาเลย ไอ้ที่กลัวลมน่ะไม่ได้กลัวอะไรหรอก กลัวต้นไม้ต้นเนี้ย มันหักใส่ กลัวมันหักใส่เถียง เนี่ย กิ่งของเขา ไปหาคนมาฟันกิ่งแล้ว เขายังไม่ว่าง ต้องรอเขาว่าง รอเขาว่างมาเอากิ่งออกให้ มาดูลงนี้ก่อน มีน้ำไหม อ๋อ ไม่เท่าไหร่ลงเนี้ย เพราะว่ามันระบายออกเองได้ โอเค เข้ามาลงนี้ทีไรน้ำตาจะออก อยากร้องไห้ ความเสียหายของพายุ เห็นแฟนว่าจะเอาออกมั้ง ตรงนี้เขาจะรื้อออกเลย คือจะย้ายจากตรงนี้ไปไว้ตรงนู้น ไปไว้คู่กันกับโรงใหญ่ โอเค งั้นก็ ถือว่าพายุมาลูกนี้ไม่สร้างความเสียหายให้รอบที่สอง หมดกังวลไปหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นทริปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้เนาะ มาถ่ายให้ดูหลังฝนตก ก็ถือว่าไม่มีความเสียหายอะไรเลย